คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมานานะครับ กับสูตรวิ่งบนนะครับ มีดวงดาว2ดวงกำกับนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 30 ธันวาคม 63 นะครับสถิติที่เราดูกันมานี่คือ 28 งวดนะครับ รวมงวดที่แล้วด้วย แต่ว่า นะครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขก่อน ดูกันมาทั้ง 28 งวดนะครับ งวดที่แล้วมันสะดุดไป1งวดใช่ไหมก็ติดลบไป1นะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่เพิ่มตัวเลขนะครับ ผมมั่นใจว่าน่าจะกลับมาเดินปกตินะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณก่อนละกันนะครับ 30มาดูวิธีการคำนวณนะครับ 30 ธันวาคม 63 นะครับ ที่ออก 803 628 2ตัว19 ครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1ครับ บวกด้วย2ตัวล่าง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่1ครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่1ครับ หน่วยหลังครั้งที่1ครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย3นะครับ ก็เป็น3บวกด้วย1บวกด้วย9บวกด้วย6บวกด้วย9บวกด้วย4บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่ากับ35ครับ35 35บวก0เป็น35ใส่5ครับ5บวก9เป็น14ใส่4ครับ4บวก10ที่เป็น8ได้ก็5 4 8ครับ5 4 8ครับ เรามาดู17 มกราคม64ครับ ออก395ครับ395 395เลข5ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับวิ่งเข้ามานะครับ17 มกราคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้760ครับ760นะ เรามาดูครับ760 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก307 307เลข7ครับ เลข7กับเลข0เข้ามา2ตัวบนเลยครับ1 กุมภาพันธ์64ครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้326ครับ326เรามาดูนะ 3 2 6 เลข3ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับเลข6เข้ามาหลักร้อยครับ16 กุมภาพันธ์64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้548ครับ548นะครับเรามาดูครับ548นะครับเลข5เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข8เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1 มีนาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้437ครับ437นะครับ437นะครับเรามาดูนะครับ437เลข4เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16 มีนาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้326ครับ326นะเรามาดูกันครับ326เลข2ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1 เมษายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้982ครับ982เรามาดูนะครับ982เลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ16 เมษายน64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้8สักครู่นะครับ871นะครับอันนี้เป็นเลข1นะโอเค871นะครับ871เรามาดูนะครับเลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ1 พฤษภาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข548ครับ548นะเรามาดูครับ548 548ครับเลข5ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16 พฤษภาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข093 093ครับเลข9เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1 มิถุนายน64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข761 761ครับ761ครับเรามาดูนะครับเลข6กับเลข1เข้ามา2ตัวเลยครับเห็นการเดินของมันไหมครับ16 มิถุนายน64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข871ครับ871เรามาดูนะครับ871นะครับ871ครับเลข1ครับเลข7เข้ามา2ตัวบนนะครับเห็นลักษณะการเดินไหมมันมักจะมา2ตัวบนบ่อย1 กรกฎาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้326ครับ326เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ16 กรกฎาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข326ครับ326 326ครับเลข2เข้ามาหลักร้อยครับเลข6เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1 สิงหาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข761ครับ761ครับเรามาดู 761 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 ในคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 871 ครับ 871 871 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 ในคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 8 982 982 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 104 ครับ 104 104 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 326 ครับ 326 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 032 ครับ 032 032 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 ออก 045 037 2 ตัวล่างออก 95 นะครับ เลข 0 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 2 1 215 ครับ 215 215 ครับ เลข 1 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 982 ครับ 982 982 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งครับ หัวท้ายครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 982 982 ครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 326 ครับ 326 30 ธันวาคม 64 ออก 819 0682 ตัวล่าง 36 นะครับ เลขอะไรเอ่ย เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 871 ครับ 871 เรามาดูนะครับ 871 <coughs> นะครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 8801592 ตัวล่างออก 92 นะครับ เลข 1 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยวิ่งบนออกมาได้ 326 ครับ 326 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เรามาดูในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ มาดูกันหน่อย 4 บวก 0 บวก 3 บวก 0 บวก 2 บวก 5 บวก 9 บวกด้วย 5 35 บวกด้วย 5 ครับ บวกลบกันได้เท่ากับ 28 28 บวก 0 คงที่เป็น 28 ใส่ 8 ครับ 8 บวก 9 คงที่เป็น 17 ใส่ 7 ครับ 7 บวก 4 เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 871 ครับ 871 17 กุมภาพันธ์ครับ ออก 098 597 2ตัวล่าง 57 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ในงวดนี้ที่มันหลุดไป 1 งวดนะ ในงวดนี้มันคำนวณออกมาได้อะไรนะ ได้4 437 ปะ 44 14 บวก 4 ใส่ 4 4 บวก 9 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 เป็น 7 ได้ 437 อันนี้ที่มันหลุดไป ที่มันสะดุดไป 1 งวดนะครับ ผมขออนุญาตตามต่อนะครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061905 2ตัวล่างออก 07 นะครับ 1 บวกด้วย 0 บวกด้วย 7 บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 2 ครับ บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 1 คูณ 3 ก็คือบวกด้วย 3 เข้าไปครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ 23 ไหม 23 23 บวก 0 คงที่เป็น 20 23 บวก 0 คงที่เป็น 23 ใส่ 3 ครับ 3 บวก 9 คงที่ครับ 3 บวก 9 9 บวก 3 เป็น 12 ครับ ใส่ 2 2 บวก 4 ครับ 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ครับ ได้ 3 2 6 ครับ นี่เป็นสูตรของวิ่งบนครับ วิ่งบนมีดวงดาว 2 ดวงกำกับนะครับ ขออนุญาตตามนะครับในสูตรนี้กดติดตามนะครับเพื่อเลขสถิติ 28/1 ครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับ สวัสดีครับ